บทที่5เอวอมเมสูตังเอกังสามายังพักวาัสเกสุหิระติปะลิวปะกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัจจมัตเตหิพิกุขะพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเหติทสะหิจะโลกาทูติเทวตาเยปุเยนะสันิปสันิปติตาุนติ พระวันตังทัศนายะพิกุสังคจะอัฏฐโคจตุนังสาสุทธาวาสาสะกายกานังเทวานังเอตะัทะโสเอตะทะหอูอะยังโขพระขวานสักเกสุวิวหารติกปะปิลวัตถุสมิงมหาวนเนมะมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัจจมัตเตหิพิกุสัตพิกุสะเตหิสัพเเหวอะอรหันเตหิ ทะ,ะหิจะโลกาทูติะจะโลกาทูทาตูหิเทะวะตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติพระขวันตังทัศนายะพิกุสังฆะจะยันนูณามายมปีเยนพระขวาเตนุปสังกเมยามะอุปะสังกะมิตวาพระขวัตวสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติ ยะทะยะทโขตาเทวตาเสยะถาปินามะพระละวะปุริโสสัมมิชิตังวาภะหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาภพะพาหังสัมมิเชยนะเอวะมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาพระฆาวโตวปุระโตปาตุระหังสุอะทะโขตาเทวตาพระฆาวันตังอภิตวาอภิวต เทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังที่ขาที่ตาโขอเอกาเทวตาพระคัวตโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสีมหาสามายโยปะ,ะปะวะนัสหมิงเทวก,กายาสัมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสามายังทักขิตายวะอปปราชิตะขันติ อะทะโคอะปปาราเทวะวะตาพระคัวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตะต,ะตะระพิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาละทีวะเนตานิขะหีตาอินทะลิยานิลักขันติปันธิตาติอะทะโคอ,อปลา,าเทวตาพระคัวโตสันติเก อิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปะรีคังอินท่คีลังโหดโอหัตจะมะเนชาเตจะรันติสุทธาวิมาลาสักขุมะตาสุทันตาสูสุสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาพระคัมภีโตสัตติเกออิมังคาทางอภาสีาเยเกจ oh, ิภุทังสารนังคาตาเสนะเตขมิรสันติอปายะภูมิงปะหายะ มานุสังเท,เทหังเทวากายังปะริปูเลสันติตีติอัะทโขภะข,ะขาวาภิกขุอามันเตยยูเยยนะภิกเวทะส,ะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปะติตาโหติตะถาคตังทัตสนานยะพิกขุสังกจะเยปิเตพิกเวอหิสูงอตีตะมันทานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปิภะควันตานางเอตะประมเยวะเทวตาสันนิปติตาอาหีสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิกเววิสันพระวิสันติอนาคตะมัทธานางอา,หารหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานางเอตะปะละมะวายีนะเทวตาสันนิปปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิ ไมหังเอตรละหิอาจิกขิสามิพิกเวเทวะกายานังนามาติกิตติสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมะณสิะกะระโถกะโรทถะภาสิสามีติเอวัม พันเตติโขพิกขูพ,ขพขระขวโตปัจจโสสุงพระควาเอตะทะวะทะโวจะสีโลกะมนุ์สีโลกะมนุกัดสามิยัตถะกุมมาตะทะสิตาเยสิตาคิริคับพลังปะหิตตัตาสะมาหิตาปุถูสีหาวะสัตลีนาโลมะหังสาพิสัมพุนโนโอทาตะมะณะสาพุสุทธา วิปะสัน,มะ,นะมะนาวิลาพินโยปัญจะสะเตยตาวาวะเนกาปิละวัทเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวกศสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกาโวเตจะอาปปอาตับปะมะกะลุงสุตวาพุทธสะสาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะทัศสานังอัเปเปเกสะตะมัททุกทักขุงสะหัดสังอัฏะสตาริงสะตังเอกีสะหัดสานังอะมนุสานะมัทสุงอัเปเกนตะมัททักขุงที่สาสพาปุถาอหุงตันจะสพังอภพิญญายะวะักวักขิตาวะวานะจักคูมาตะโตอะอ,อมันตะยิต ยิสัทธ,ธาสาวเกเจสาสานีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธภิกขโวเยโวหังกิตติกิต,ตะยิสามิขิราหิอุนุปุพะโสตัสะตะตตะสหัสสาวะยัขาภุมมากาปิละวัฏถวาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันะว,วันโต,นตยะสัจจิโนโท โมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวานางชะสะหัสสาหิมะวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวานางสาตาคิราติสะหัสสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวานาง อิเจเตโสละสะสหัส,สายขานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสาวมิติงวานางเวศามิตาปัจจะสะตายขานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสัตสิโนโมทะมาณาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวานางกุมภิโลราชะขะหิโกเวปุลรัสะ นิเวนิเวสนงังพินโยนงังสะตะสะหัดสังยักขานางังปะริรุปาสติกุ่มพิโล,ล,าลาาโโโราคะราชาคะหิโกโสปาคะสามิติว่านางังปุริมันจะที่สังราชาทะตะรัตโถปะสาสติคันทพานางังอาปิปอาทิปติมหาราชายะสัตสีโนยสัตศปุตตาปิสัตตะพระหะโว อินทะนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัจจิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกูนางสะมิติวะนางทักขินันจะทิสังราชาวิลุนโหตับปะสาสติกุมพันธานังอัดอาธิปติมหาราชายะสัตสิตโสปุต,ตาปิสัตตสะพระหาวอินทะนามามหาพลาอิธิมันโตชุติมันโต วันมะมันโตยสัตสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสะม,มิติงว่านังปัตชิมะปัตชิมันจะที่สังราชาวิรูปขูปัสสาสตินาคานางอาทิปฏิมหาราชายัสัตสโสูปุตตาปิตัสสะพระหาวพระหาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมะ,ะมันโตยสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสะมิต สัมิติงวนังอุตตะลันจะที่สังราชากุเลโวโกุเวโลตับปะสาสติยักขานางังอาธิปติมหาราชายักัศศิโสปุตตาปิตสสะพระฮาโวอินทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัตจษิโนโมทะมานาอภิกามุงขี่กุนงังสัมิติงวนังปุริมะที่สังทะตตะลัตโธทักขิเนนะวิลุหะโกปัชิเมนะวิลู ปักโขกุเลกุเวโลอุตตะลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทับท่านทับทันละนามานาอัตทังสุวนีกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิถูจะวิถุโตสาหะจันทนโนกามะเศธโถจะกินนุ ทันตุนินทันตุจะปะนาปะนาโอปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสูตูสูโตจะมาจะมาตะลิจิตตะเสโนโจะคันทับโพนโราชาสะโนสะโพอาคูปันจะสิโขเจวะติมพะลูสุริยะวัชะสา เอเตจัญญะจะราชานนคันทัพลาสหาราชิราชุพิโมทะมานาอภิกามงพิกุนางสามิติงว่านังอทาคูนาพระสานาคาเวสาลาสาหัตตัฉกากรรมพระัตสตะราอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูนาคายาสัตส,สีโน เอลาวันโนมหานาโคโซปาคะาสาัมิติงวะนางเยนาคานาคราเชสหัสาหารันติทิภาชิตะทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนามัชปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอะยันตยันตทานาคาราชานมาสิอุปัน,นโตเขมะมะกาสิพุทธโธ สันหาสันหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสะะนารณะมั่งสะะารณะ,ะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตถีณสุมัตังอสุราสิตาภาตะโลวาสะวัตเสเตอิทิมันโตูยะสัิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหะสะตัดจะปะลิปุตานังสพเพเวโรจะนามะนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนังราหุพัะมุปาคเมงสหยโยธานิพันธันเตพิกูนังสมิติงวะนังอาโปะจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยคะ ตถาค้มุงวารุณาวรุณาวารุณทวาโสโมจะยะจะสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคุเทวยะสัจสิโนทะเสเตทะสะทากายะสพเพนานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสัมมิติงวานัง เวนทูจะเทวาสะหะลีจะอสมาจะเทวุทุเวยมาจันทสูป,ปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุ